รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ 108 ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับมะและรายการ Update Thailand เช่นเคยนะคะ วันนี้มะจะพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดน้ำใกล้กรุงที่เดินทางง่าย ไม่ไกลจากกรุงเทพละค่ะ และที่สำคัญมีร้านขายของกินและขนมเยอะมากเลยนะคะ ตลาดน้ำที่มาพูดถึงก็คือ ตลาดน้ำวัดลำพญาจังหวัดนครปฐมนี่เองละค่ะ เราจะมาดูกันว่า หลังจากมีการปลดล็อกสถานการณ์โควิดแล้ว ที่ตลาดน้ำแห่งนี้จะครึกครื้นขนาดไหน ผู้คนออกมาเที่ยวจับจ่ายใช้สอยมากน้อยเพียงใด ตามมะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนของตลาดน้ำวัดลำพญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเข้ามาค่ะก็จะเริ่มเห็นทั้งอาหารคาวอาหารหวาน แล้วก็ อุ๊ยอะไรอ่ะน่ากินนะ <laughs> แล้วก็ยังมีของที่เกษตรกรนั้นได้มีการปลูกอย่างพวกผักสวนครัวหรือว่าแม้แต่จะเป็นผลไม้ก็ตามแต่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยราคาดูแล้วจากย่อมเยาวมากเลยดังนั้นวันนี้ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็ต้องได้ของกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ เฮ้ยดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง ของคาวหรือของหวานเยอะกว่ากันนะคะ
ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ 108 ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง
อย่างแรกที่เราจะได้ก็คือของหวานนั่นเองนะคะ ตอนแรกยังเดาตัวเองอยู่เลยว่าจะได้ของหวานหรือของคาวนะคะ เรามาจบกันที่ตะโก้นั่นเองตะโก้ที่นี่ด้วยความที่สะดุดตาเนื่องจากว่าสีสันเนี่ยหน้าตาน่าทานแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าชอบตรงแพคเกจจิ้งของคุณพี่เขามากเลยนะคะ
ครับผม
ทีนี้ตะโก้ของเราอะค่ะเราขายยังไงอะคะพี่
ครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นชิ้นละ10 บาทนะครับใช่แต่ว่าเนื้อเราเนื้อตะโก้นี่จะมี3เนื้อทั้งหมด
ชิ้นละ10 บาท มีเนื้อแบบไหนบ้างคะ
มันจะมีตะโก้อัญชันที่เป็นอัญชันล้วนนะครับใช้น้ำดอกอัญชันอย่างเดียวนะครับใช้เป็นโลเพราะว่าปริมาณของมันเนี่ยสีมันจะเข้มข้นกว่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีคุณประโยชน์ด้วยอันนี้จะเป็นสาคูทั่วๆไปอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นสาคูข้าวโพด
อืม ค่ะ อ๋ออันนี้
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำลำไยสดสีมันจะดำพี่เพราะว่าหนึ่งคือเราใช้แต่ข้าวเหนียวดำล้วนๆไส้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไส้ที่เราทำเองไม่ได้ซื้อนะครับซื้อจะเป็นส่วนน้อยมากเพราะว่า
ค่ะ
อย่างลูกตาลก็ต้องรอโอกาสที่เป็นช่วงที่จะมี
ที่เป็นช่วงของมัน
ฤดูใช่
แล้วอันนี้ดำๆนี้คืออะไรอะคะพี่
ฝอยอัญชันครับ
ว้าฝอยอัญชันปกติเราก็จะเห็นเป็นสีแดงๆที่เป็นสีไข่เนาะ
ใช่ ใช่สีเป็นทองทอง ทั่วๆไปธรรมดาแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นฝอยที่ใช้ไข่ขาวจะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าที่นครปฐมหรือว่าตามกรุงเทพมันจะราคาจะสูงมาก
เออ อืมอืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าที่เราก็สั่งตรงจากที่เพชรบุรีมาเลยคุณภาพก็จะดีแล้วก็จะหอมมาก
อืม กะทิล่ะคะ
กะทิเหรอครับ
แล้วก็ผสมสูตรเอง
ใช่กะทิพวกเนี้ย
หวานมันเค็ม
หวานเค็มมันนะครับหนึ่งคือดีที่ว่าเวลาลูกค้าส่วนมากซื้อกลับไปก็จะกลับไปบ้านแล้วก็แช่ตู้เย็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ยถามว่าอยู่ได้นานไหมนานประมาณ 3วันโดยเฉลี่ยนะครับ
อืมอืม หน้าของเรามีหน้าอะไรบ้างคะพี่
ตอนนี้ที่จะมีที่เรามีอยู่ประมาณสัก10กว่าหน้า11หน้าโดยเฉลี่ยนะครับมีเผือก
อืมค่ะ หน้าเผือก
ข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
มะพร้าวอ่อน
ข้าวอ่อน
มันม่วง
มันม่วง
ขนุนเชื่อม
โอ้
ลูกตาลแล้วก็สมหวังถั่วแดง
ค่ะ ถั่วแดง
ฟักทองจาวตาล
อืม
แล้วก็จะมีทองหยอด
นี่อันนี้
อันนี้เป็นฝอยใบเตย
เป็นฝอยใบเตย
ใช่
มีหน้าสวยไหมคะพี่
น้าสวยต้องแม่ <laughs> ต้องลูกค้าแล้วครับอย่างอื่นไม่มี <laughs> เพราะพ่อค้าสวยไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอคะคือถ้าลูกค้ามานี่คือจะต้องมาหน้าสวยที่นี่กันนะคะดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลือกหน้าก่อนดีกว่า
ได้ครับ
เอาเป็นเอ้ยอยากลองอันเนี้ยเพราะว่าปกติแล้วพวกเราจะเจอแต่แบบที่มันเป็นแป้งข้างใน
อันนี้จะมีทั้งหมด ข้าวเหนียวดำ ถูกครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นข้าวคือมันจะมีสูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันอย่างสูตรของเราคือจะให้ข้าวเนี่ยเป็นเม็ดให้มากที่สุดเพื่อได้เคี้ยว
ใช่ไหมคะ อื ม ค่ะ อืม
คือลูกค้าจะชอบก็คือได้เคี้ยวข้าวที่เป็นเม็ดเม็ด
ค่ะ
ส่วนมากมันจะทำยากนิดนึงใช้เวลาเคี้ยวได้นานมากเพราะมันต้องเคี้ยวตลอด
อืม ขอ ขอเป็นลูกตาลค่ะ
ได้ลองชิมได้เลยครับ
จริงเหรอคะ
ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
ชิมเลยนะคะ
อันนี้เสร็จเมื่อกี้ครับ
อ๋อเสร็จเมื่อกี้เลย
แต่ชิมนครปฐมก็ได้นะครับไม่ต้องไปถึงเลยก็ได้
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs>
ให้พี่เขาขายไปก่อนนะคะเราจะกินก่อน อื้อหือกะทิอร่อยมากเลยอ่ะ มีความข้าวเหนียวจริงด้วยค่ะคุณผู้ชม พ่อค้าขายเก่งมากพูดเลย
ได้จ้ะ แพ็คละ 40 นะครับ 3แพ็ค100 เดียว
อือหืออร่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมลูกตาลกัน ที่โรยด้านหน้า อืมอืมอืม หนูขอ
เป็นมะพร้าวอ่อนตะโก้
มะพร้าว ค่ะ แล้วก็
สาคูจ้า อันนี้เป็นสาคูมันม่วง
สาคูสาคูมันม่วงค่ะ
มันกะปิได้ครับแล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำลำไยสด
ใช่ค่ะ เขา เอาปุ๊บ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 เอานี่ค่ะ
โอเคลูกตาลอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรดี
ลูกตาล อ้าวอีกชิ้นนึงเหรอคะ
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
ปกติแล้วอันไหนที่โอเคสุดคะพี่ที่ลูกค้าสั่งเยอะ
ถ้าส่วนมากนะครับถ้าชอบก็ชอบเป็นข้าวเหนียวดำ
ๆอ๋อชอบเป็นข้าวเหนียวดำ
อย่างที่กินนะครับมันได้เคี้ยวแบบได้รสชาติมากกว่า
ใช่มันกรึบๆนะคะถ้างั้นขอเป็นข้าวโพดละกันค่ะ
ใช่ ได้ครับข้าวโพดดีกว่านะเพราะว่าข้าวโพดนี่ใช้ข้าวโพดสดไม่ได้ใช้ข้าวโพดกระป๋องนะครับ
อืม อ๋อ
มัน จะหวานแบบธรรมชาติมากกว่า
อืม
คือเราไม่ต้องผสมอะไรเลยเขา ใช้ใส่เกลืออย่างเดียวแล้วก็ต้มก็ใช้ได้เลย
อ๋อ เขาบอกว่าหวานเป็นธรรมชาติทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเหมือนคนซื้อก็ธรรมชาติแล้วปกติขายวันไหนบ้างคะ
ใช่ ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น
อ
อ่า
ื มอ่ะเป็นไงแล้วคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวแวะเวียนมากันได้เลยนะคะตะโก้สินสอดนั่นเองค่ะ เรายังอยู่กันที่ของหวานนะคะ ของหวานนี่โอ้โหตายแล้วเป็นของฮิตฮอตของดิฉันมากเลยนะคะคุณผู้ชมดังนั้นตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านกล้วยปิ้งนั่นเองค่ะไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วพี่เขาบอกว่าใจดีสามารถให้เราเข้าไปหนีบได้นะคะ เป็นอ๋อ
ค่ะ ลองได้เลยค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นคล้ายแบบกล้วยทับอะคุณผู้ชม ลองได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ลองได้เลย
ลองได้งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปลองด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปหลังร้านกันนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
อ๋อเราจะต้องใช้อันนี้ก่อน
มันจะได้ไม่ติดค่ะ
มันจะได้ไม่ติดนะคะแล้วก็เปิดเลย
เปิด จับไม้นี่ก่อน
จับไม้นี่
อันนี้มือนี้ก็จับอันนี้
อ๋อมือนี้จับอันนี้
ใช่
แล้วก็ยังไงต่อคะ
ก็นั่นแหละ แล้วก็กดลงมา
ตรงกลางเลยเหรอคะพี่
นั่นแหละค่ะ กดเลย
กดเลย
ค่ะ กดเลย ใช้แรงหน่อย <giggles> ใช้แรงหน่อยค่ะ
ได้ยังคะ ยังใช่ไหมคะ
ยัง
อีกค่ะ อุ้ย
อีกหน่อย อีกหน่อย
อีกหน่อยนะคะ
<giggles> ต้องใช้แรง
อีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้ว อุ๊ย ได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะ ได้
คุณภาพ QC ผ่านแล้วนะคะ
10 บาท 10 บาทเลยค่ะ
10 บาทเลยนะคะ10 บาทเลยค่ะ
อ่ะ
เอาสองไม้ค่ะ
อ่ะ
2 ไม้เหรอคะคุณลูกค้า คุณ
เอาเลย
เอาแต่
ลูกค้าเอาแค่ 2
ค่ะ
ไม้ไม่เอากล้วยได้ไหมคะ
ไม้ ได้ค่ะ นี่ลูกค้าเราก็ได้เรื่องเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม
เอาเลยค่ะ ใส่ให้ลูกค้าเลย
เอาแต่ไม้ไม่เอากล้วย ใส่ให้ลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
2 ไม้
อันนี้คุณลูกค้าใส่น้ำไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่
แยก
หนูก็ต้องแยก
ค่ะ ใส่ไปเลย 2 ไม้ใส่นี้เลย
อ๋อใส่ไปเลย
แล้วก็หยิบน้ำใส่ให้เขาไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ทั้งหมด 20 ล้านค่ะ
20 ล้าน ฝากไว้ก่อน ถ้าถอดไม้ออกเหลือ10 ล้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คุณลูกค้า ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าจริตจักร้านมากเลยนะคะอันนี้ใส่นี้เลย
ใส่เลยค่ะ
อุ้ยไม่ใช่นะคะ คุณผู้ชม
กินป่ะเดี๋ยวให้ไปกิน ใส่น้ำ
นี่ใส่นี่เลยนะคะ คุณผู้ชม
ถ้ามาทับกล้วยแขนจะใหญ่พอ
แขนจะใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกว่าผู้หญิงแขนใหญ่เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นม้ามานั่งขายแบบนี้นะคะอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องอุดหนุนกันสักหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันต่อว่ามีร้านไหนเด็ดๆอีกบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจออีกหนึ่งกิมมิคของที่นี่ เพราะว่าตรงกลางทางเดินเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีเรือแล้วก็มาขายของตรงกลางเหมือนเขาล็อกเรือไว้เนี่ยแหละก็คือแบบทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว้าวแล้วอยากจะซื้อของมากเลย แต่ที่สำคัญที่อยากจะซื้อเพราะว่าหน้าตาแต่ละอย่างที่ขายตรงนี้น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ มีตั้งแต่ พวกของทอดนะคะพวกไก่จ้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมี ฝ้ายหมูสะเต๊ะด้วยนะคะ10 ไม้60 บาท ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็ต้องไปนั่งรอต่อแถวกับเขาเพื่อที่จะสั่งหมูสะเต๊ะของเขานะคะ คุณผู้ชมคะมาที่จังหวัดนครปฐมแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องนึกถึงก็คือ ส้มโอนั่นเองดังนั้นวันนี้เราจะมาอุดหนุนส้มโอนะคะ คุณป้าคะ ส้มโอนี้เป็นพันธุ์อะไรอะคะ
พันขาวน้ำผึ้งค่ะ
พันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะคะ
แล้วก็มีทับทิมสยามชิมได้จ้ะ
มีทับทิมสยาม
ขาวน้ำผึ้งให้ชิมชิ้นโตๆจะได้อร่อย
โอ้คุณป้าบอกว่าให้ชิ้นโตๆเลยนะคะชิมแล้วขาวน้ำผึ้ง อันนี้อะไรคะป้า ทับทิมสยาม อร่อยมันอร่อยคนละแบบอะค่ะตัวนี้จะอมเปรี้ยวนิดๆตัวนี้จะหวานเขาบอกว่า คุณป้าบอกว่าคนแก่ชอบทับทิมสยามแต่ว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบขาวน้ำผึ้งนั่นเองดังนั้นมาอยู่ในหมวดของวัยรุ่นมาก็จะเป็นขาวน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวต้องหยิบไป1แพ็คหนูขอขาวน้ำผึ้ง1แพ็คค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะคะแพ็คละ130 บาทถูกมากเลยเพราะว่าแพ็คใหญ่มากกินประมาณชาตินี้ถึงชาติหน้าขอบคุณมากเลยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยเดินกันมาได้พักใหญ่นะคะแวะพูดคุยกับร้านนั้นร้านนี้บรรยากาศคึกคักมากๆเลยแล้วก็ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเราก็ งงว่าเอ๊ะทำไมคนเยอะขนาดนี้นะคะแต่ว่าพอเราเข้ามาแล้วเราอ๋อเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าดูจากร้านแต่ละร้านค้าที่เข้ามาจัดจำหน่ายเนี่ยหน้าตาน่าทานทั้งหมดเลยทั้งของคาวของหวานหรือว่าแม้แต่ของสดที่เกษตรกรนั้นได้ทำการปลูกแล้วก็นำมาจัดจำหน่ายนั่นเองนะคะคนก็เลยเยอะมากแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ด้วยความที่ตลาดแห่งนี้ก็จะเปิดทำการในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหมคะเลยทำให้คนมักจะมาเที่ยวพักผ่อนกันมากันเป็นครอบครัวเลยล่ะค่ะเด็กๆนี่ก็จะเหมาะกับบรรยากาศทางด้านหลังแบบนี้ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการให้อาหารปลานั่นเองนะคะถือว่าวันนี้ครบมากๆแล้วก็พอมองไปค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่า ที่เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของลูกค้าเองหรือว่าตัวของพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้ความร่วมมือดีนะในเรื่องของการที่จะพกหน้ากากผ้าเนี่ยเป็นของตนเองเลยนะคะก็ถือว่าโอเคมากเนี่ยเพราะว่าอย่างตัวสติกเกอร์ที่ตอนที่มาเข้ามาเนี่ยเขาก็มีการวัดอุณหภูมิมาแล้วก็มีการแปะสติกเกอร์ให้ด้วยถึงแม้ว่าคนจะล้านแปดแต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้มีการหย่อนในเรื่องของ มาตรการป้องกันโควิด -19 นั่นเองนะคะดังนั้นก็นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศคร่าวๆเท่านั้นเองเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศร้านรวงอื่นๆนะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเดินเหงื่อแตกอะเดินประมาณ2 เดือนอะคุณผู้ชมจบอะตลาดเนี้ยเอาจริง ไปค่ะ คุณผู้ชมคะพอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะเขาก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ที่บอกว่าที่นี่มีศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรกรชุมชนด้วยนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า farm outlet นั่นเองนะคะก็จะเห็นได้ว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นสินค้าเกษตรกรทั้งนั้นเลยหนึ่งในนั้นที่มาจะต้องแวะก็คือเห็นเป็นผักสลัดนั่นเองนะคะดังนั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ไอ้ตลาดนี้ก็คือเขาให้คนในชุมชนเอาสินค้าที่ปลูกมาขาย
อ่าชาวบ้านปลูกเอามาขาย
อ๋อก็อยู่ที่ว่าใครปลูกอะไรก็เอามาลงที่นี่ได้หมดเลยใช่ไหมคะตลาดนี้เกิดขึ้นนานหรือยังคะเฉพาะแค่โซนนี้ค่ะโซนเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยค่ะ
ใช่ นานแล้วนะคะ
นานแล้วใช่ไหมการมาขายที่นี่ work ไหมคะ
ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงโควิด
โควิดอยู่
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนขายดี
แต่นี่ถือว่าราคาถูกมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ต้นละ 20
ต้นละ20เองนะคะดังนั้นก็เรามาแล้วเราก็ต้องมีการซื้อกลับบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่เพียงพวกพืชผักต่างๆนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีพวกสินค้าหัตถกรรมของชุมชนเนี่ยที่มาจัดจำหน่ายที่นี่ด้วยนะคะงั้นเอาเป็นว่าขออนุญาตเลือกผัก
ได้ค่ะ
สลัดของเรากันก่อนแล้วกันนะคะใหญ่มากเลยอ่ะคุณพี่ปลูกเองเหรอคะ
ค่ะอันนี้ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอ
จะมีรู้สึกมันจะมีหนงมีหนอนด้วยนะเพราะไม่ได้ฉีดยา
อ๋อ
ล้างนิดนึงแล้วกัน
ค่ะหนูขออันนี้2แล้วกันค่ะ
ค่ะ
2แล้วก็หนูขอผักคอสต้นหนึ่ง
ได้ค่ะ
ผักคอสต้นหนึ่งค่ะโซนด้านหน้าตรงนี้นะคะคุณผู้ชมต้นละ20ถูกต้องไหมคะแล้วตรงนี้
ใช่ค่ะ ต้นละ40
อันนี้ต้นละ40
ค่ะเพราะว่าน้ำหนักเท่ากับอันนี้สองต้น
นะ ถ้างั้นหนูขออันนี้ต้นหนึ่งค่ะ
ค่ะอันนี้ต้นหนึ่งก็ 50
อันนี้ต้นหนึ่งขอดูต้นมาหน่อยได้ไหมคะว่าใหญ่ขนาดไหนคะ
ได้จ้ะ
สงสัยต้องใหญ่แน่เลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้
เก็บได้ประมาณ1 อาทิตย์นะคะใส่ตู้เย็น
อ๋อเก็บได้ 1 อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราลองสังเกตนะคะคุณผู้ชมผักชนิดไหนที่เป็นผักปลอดสารพิษคุณผู้ชมลองไปซื้อตามท้องตลาดสดทั่วไปก่อนกลับไปซื้อตามในห้างที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพวกเกษตรอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกหรือว่า ปลอดสารพิษเนี่ยค่ะ ประเภทที่ปลอดสารพิษนะดิฉันเคยเก็บไว้อะมากกว่า1 อาทิตย์อะยังสดอยู่เลยอะงงมากเลยและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมถือว่าเราเนี่ย
เชือกไม่มีแล้วนะ
ได้ช่วยส่งเสริม เกษตรกรด้วยพวกเราที่มาเที่ยวเราก็มาอุดหนุนกันได้เลยในราคาเบาๆแบบนี้นะคะมาแล้วค่ะถึงเวลาที่เราจะต้องเสียค่าเสียหายนะคะ ของหนูเป็นเท่าไหร่นะคะ
90
90 บาทนี่คือ90 บาทนะคะคุณพี่คนสวยนอกจากสวยแล้วก็ใจดีด้วยแถมผักคอสให้เราเพิ่มอีกต้นหนึ่งนะคะอุ๊ยรับตังทอนก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
รับอะไรดีคะลูกลานอ่อนๆเลยค่ะ
คุณป้าก็ถามเราว่าเรารับอะไรดีคะ คุณป้ามีอะไรที่จะนำเสนอหนูไหมคะ
ก็มีลูกลานค่ะ
ลูกลาน
ค่ะ
อันนี้ลูกลานนี่เป็นยังไงอะคะ
เป็นผลไม้ค่ะต้นเหมือนต้นตาลต้นสูงใหญ่เท่ากัน50
เหมือนต้นตาลด้วย
ปีมันออกให้เราทานหนเดียว
50 ปีออกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ได้ทานครั้งเดียวเพราะมันตายเลย
อ๋อออกผลให้เราเสร็จปุ๊บมันตายเลย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วนี่มันแปลว่า ต้นของมันไปจากโลกนี้แล้วเหลือลูกไว้กับเรา
ใช่ใช่
นี่คือลูกลาน
นี่คือลูกใบลาน
อ๋อลูกใบลานใบลานน่ะเหรอคะที่เขาเอามา
ค่ะ ใบลานที่เขียนพระคัมภีร์อ่ะ
อ๋อใบลานแล้วความเนื้อมันนะคะความเนื้อมันเป็นยังไงอะคะคุณป้า
อันนี้จะเหลือแต่เนื้อนุ่มๆ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีเวลาหนึ่งช่อที่เราสอยลงมา
ค่ะ
มันก็จะมีทั้งแก่ทั้งกลางๆทั้งอ่อน
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็มาคัดทุบทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วเราก็มาคัดดูว่าอันไหนนิ่มอันไหนแข็งเราก็แยกออกไป
อืม อืมอันนี้เราก็คัดแล้วเอาแบบนิ่มมา
อันนี้คัดแล้วค่ะเหลือแต่นุ่มๆ
นุ่มๆอ๋อ
แข็งๆอะมันไปหมดแล้ว
แล้วก็เอามาทำต้มกับ
อันนี้เป็นลอยแก้ว
เป็นลอยแก้ว
เป็นลอยแก้ว
อ๋อขายยังไงนะคะถุงละ50เหรอคะ
เพราะ ถุงละ50 บาทค่ะ
อุ๊ยอยากลองอะคุณผู้ชม50ปีจะได้กินครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นก็ ตอนนี้ก็30กว่าปีแล้วเราก็ต้องกินนะคะ
<laughs>
หนูขอถุงหนึ่งค่ะ
หนึ่งถุงนะคะ
อันนี้ถ้าหนูเอาไปทานนะคะหนูจะต้องใส่อะไรเพิ่มไหมคะมันมีความหวานอยู่แล้ว
ใส่น้ำแข็งอย่างเดียว
อ๋อ
ใส่น้ำแข็งอย่างเดียว
ใส่น้ำแข็งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะคุณผู้ชม ถุงหนึ่งค่ะ
ถ้าไม่ชอบหวานมากนะคะก็ช้อนเม็ดก่อนแล้วค่อยๆรินน้ำเชื่อมลงไป
อ๋อ
เพราะว่าที่ร้านจะไม่ใช้สารกันบูดน้ำเชื่อมก็จะข้นนิดนึง
อืม นี่เลย
ตังทอนนะคะ
50 บาทลูกลานลอยแก้วนะคะ โซนนี้นะคะคุณผู้ชมส่วนมากเราก็จะเห็นได้ว่ามี ชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาเอาพวก พืชผักที่ปลูกที่บ้านมาขายซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ แปลว่าโซนแรกที่เราผ่านมาจะเป็นพวกร้านประเภทร้านอาหาร มีของหวานของคาวแต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นผักจะเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็ เขาก็จะเอามาแปรรูปด้วยคือไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่ผักก็ยังมีปลาเอาไปทำเป็นปลาส้มบ้างตากแห้งบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาจัดจำหน่ายกันราคาย่อมเยามากๆเลย คุณผู้ชมคะตอนนี้ถือว่ามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะแต่ว่าต้องบอกว่า ครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งที่รายการของเราเนี่ยพาคุณผู้ชมมาลองท่องเที่ยวเกี่ยวกับในเรื่องของตลาดน้ำซึ่งที่ตลาดน้ำวัดลำพญาแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่า เป็นตลาดที่รวบรวมของเด็ดของดังเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งของหวานของคาวแล้วก็สิ่งที่สำคัญเขายังมีการเปิดพื้นที่ให้กับเกษตรกรเอาสินค้าของตัวเองที่ปลูกภายในบ้านเนี่ยค่ะเอามาขายด้วยในราคาที่ย่อมเยาให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราด้วยนะคะและนอกจากนี้จริงๆแล้วเขาไม่ใช่เฉพาะแค่มีแค่ของหวานของคาวหรือว่าอย่างแบบว่าที่บอกกันไปเขายังมีบางร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกสินค้าแปรรูปต่างๆกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องจักสานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่เราพาคุณผู้ชมเนี่ยชมกันมาด้วยกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ทางด้านหลังของมาเมื่อสักครู่นี้ เขาจะมีบริการเกี่ยวกับในเรื่องของการล่องเรือชมทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำกันด้วยนะคะนอกจากนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีการให้อาหารปลาในแต่ละจุดมาเรื่อยๆเลยนะคะอยู่ที่ว่าอยากจะให้ท่าน้ำในจุดที่ไหนก็ได้ดังนั้นแปลว่าเห็นกิจกรรมหลากหลายที่เกิดขึ้นคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าจะพาน้องๆไปไหนก็คุณพาน้องๆเนี่ยมาช้อปปิ้งกันที่นี่แล้วก็พามาล่องเรือชมทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำเห็นวิถีชีวิตนะคะหรือว่าพามาไหว้พระอะไรแบบนี้หรือว่าจะมาให้อาหารปลาก็ยังได้เลยนะคะดังนั้นก็เชิญชวนกันมาค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมากอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะและถ้าเป็นว่าวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้วค่ะครั้งหน้า Update Thailand จะพาไปที่ไหนต้องฝากติดตามกันด้วยแล้วกันแต่ว่ารับรองว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ ต้องกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าหนักไม่ไหวหมดไปนะคะประมาณ 1.5 ล้านเลยค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้มาแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย